งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใสทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้าร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครูสองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า
ครูพรรณีน่ารัก ครูพรรณีใจดี ครูพรรณีสอนดี ครูพรรณี ไม่ดุ
ครูพรรณีใจดี ครูพรรณีสอนหนังสือดี ครูพรรณีน่ารัก
ขอให้ครูพรรณีโชคดีมากนะคะ ขอขอบคุณครูพรรณีที่ คอยสอนหนูมาจนโตค่ะ
ความในใจของหนูก็คือ ถึงครูพรรณีจะดุแค่ไหน ยังไงพวกเราก็ยังรักครูเหมือนเดิม
ครับตอนเรียนกับครูพรรณีนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้เรียนกับครูพรรณีเพราะครูพรรณีครับเป็นคนสอนดีเข้มงวด ทำให้ผมเป็นเด็กดีขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิตาสมบูรณ์พงศ์ค่ะ หนูอยากจะขอบคุณครูพรรณีที่สอนหนูมาให้หนูเลื่อนชั้น แล้วครูพรรณีเป็นคนที่เข้มงวดมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอธิชนันท์ไพวัน ชื่อเล่นชื่อริว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ความในใจของหนูก็คือครูพรรณีเป็นครูที่เข้มงวดและสอนดี ถึงแม้เขาจะดุบ้าง อะไรบ้างก็ขอให้อดทน แล้วก็ เขาเป็นครูที่สอน ใจดี ตอนพวกหนูอยู่เขาก็ใจดี ตอนนี้เขาก็อาจจะดุบ้างเล็กน้อย เพราะว่าพวกเราดื้อ ค่ะ
ครูพรรณีเป็นคนที่ ใจดีมีดุบ้าง สอนเข้าใจง่าย แล้วก็ เป็นคนที่ ไม่ได้ ซีเรียสกับการ แบบว่าต้อง ให้ได้เก่งที่สุดคือให้เข้าใจยังไง ก็ให้เท่าที่เข้าใจ เป็นคนที่ สอนหนังสือได้เข้าใจง่ายกว่าครูคนอื่นที่หนูเคยเรียนมาด้วยกันทั้งหมด หนูรู้สึกว่าครูพรรณีเป็นคนที่ แก่แล้วแต่ก็ ยังมีความ สวยเหมือนสาววัยรุ่น แล้วก็ครูพรรณีเป็นคนที่ <laughs> ครูพรรณีเป็นคนที่แบบว่า ครูพรรณีเป็นคนที่ ใจดี มากๆเลย หนูรักครูพรรณีมากเพราะว่า ตอน หนูอยู่ป.1 ครูพรรณี ตั้งใจสอนมากๆ แล้วก็ ครูพรรณีก็ ทำให้พวกเรามีจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณค่ะ
ดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก จึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อย